รถมาแล้วนะครับ แต่ว่ารถคันนี้นั่งได้แค่สี่คน แต่พวกคุณมีตั้งห้าคนหนึ่งในพวกคุณต้องรอรถคันต่อไปนะครับ
เออพี่คะ แต่ว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลยนะคะ พวกเรานั่งเบียดเบียดกันไปไม่ได้หรอคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ครับ ไปได้แค่สี่ท่าน เชิญครับ
นัน นี่แกเป็นไรเหรอ
อ้าวจิ๊บ นี่ไม่ไปกับพวกเขาก่อนเหรอ
<laughs> ไม่อ่ะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยค่อยรอรถคันต่อไปก็ได้
<laughs> จิ๊บ ถ้าแกไม่ไปก่อน ฉันขอไปก่อนแล้วกันนะ จิ๊บ ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยพวกแกจะลงจากรถ ทำไมไม่บอกฉันก่อนอะ พี่จอดสิ เพื่อนอยู่ข้างล่างอะพี่ พี่ เพื่อนหนู
เอ้า พวกเราขึ้นรถกันมาหมดแล้วนั่นน่ะ
นั่นน่ะสิ เราจะปล่อยให้นันนั่งรอคนเดียวอย่างนั้นเหรอ นี่พวกเธอสองคนเป็นผู้หญิงนะทำไมไม่ลงไปรอเป็นเพื่อนนันสักคนหนึ่งล่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวพวกแกสามคนเนี่ยไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันกับนันรอรถคันต่อไปก็ได้
อืมโอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราสามคนเนี่ยจะไปจองโต๊ะร้านอาหารที่ริมน้ำนะ แล้วก็สั่งอาหารรอ แกก็ตามมาแล้วกันนะ
ฉันว่านะข้าวเย็นมื้อนี้คงกินไม่อร่อยแล้วแหละ
อืมแล้วพวกเราจะเอาไงกันต่อดีอะ
ฉันว่าฉันคงไม่ไปแล้วแหละ
เพื่อนที่แท้จริงเนี่ยนะ เขาจะไม่ทิ้งเพื่อนแบบนี้ ส่วนในคนที่ทิ้งเพื่อนเนี่ย แสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนของเรา ถ้างั้นเราสี่คนเนี่ยไปกินข้าวร้านอื่นดีไหม
ไปไป ไหที่เหลาไหม
ก็ดีนะ
ที่รักครับ น้องนันใส่รองเท้าก่อนนะ โตป่านนี้แล้วเนี่ยยังจะทำรองเท้าหายอีก แล้วนี่ดูสิเสื้อกันหนาวก็ไม่ใส่ถ้าไม่สบายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง คุมไว้ก่อนนะ
ขอบคุณนะคะพี่ตั้ง
ที่รักครับ วันนี้เงินเดือนของผมออก นี่ครับ คุณก็เหมือนกันทำรองเท้าหายได้ยังไงเนี่ย แล้วดูสิเสื้อกันหนาวก็ไม่ใส่ถ้าเกิดว่าไม่สบายขึ้นมาเนี่ย จะลำบากผมเอานะ คุมไว้นะครับ แล้วรองเท้าไม่มีแบบนี้จะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ย ถ้างั้นเอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบกคุณกลับเอง มา
เออ พี่ตั้งคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ นั่น พรุ่งนี้น้องก็จะกลับบ้านแล้วเงินนี้เนี่ยน้องไว้ใช้นะ น้องเพิ่งจบใหม่ คิดจะทำอะไรเนี่ยก็วางแผนให้มันดีๆนะ เงินนี้เก็บไว้เป็นทุนนะ อ่ะ
ขอบคุณนะคะพี่อิงฟ้า
ไปกลับบ้านกันเถอะ
ค่ะ
ไปกลับบ้านกัน แบ่งปันความรักให้กับครอบครัว ดีกว่าแบ่งแยกครอบครัวว่าคนนี้สำคัญกว่าคนนั้นสำคัญกว่า รักครอบครัวให้มากๆนะครับทุกท่าน
คุณลบน้องจิ๊บออกจากโทรศัพท์ของผมใช่ไหม
ใช่แล้วคุณจะทำไมเหรอ
อิงฟ้าคุณจะลบน้องจิ๊บออกจากโทรศัพท์ของผมทำไม คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยสำคัญกับผมมากแค่ไหน
นี่ฉันแค่ลบแฟนเก่าของคุณออกจากโทรศัพท์คุณถึงกับต้องใส่อารมณ์กับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
อิงฟ้า น้องจิ๊บเนี่ยไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นหรอกนะ
นี่ทำไมคุณอยากกลับไปคืนดีกับเขามากใช่ไหมคุณนอกใจฉันใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยอิงฟ้า โอ้ยเจ็บอ่ะไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยผมไม่ได้นอกใจคุณนะคือ น้องจิ๊บเขาติดค่าเช่าบ้านเราอยู่เจ็ดเดือนน่ะ ผมทวงเขาเขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้เขาจะคืนให้เราทั้งหมด
เงินแค่นั้นเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ฮะเจ็ดเดือน
เออนะสิ
โอ้ยคิดเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทเลยนะ ฟีฟ่าคุณรีบกดเพิ่มเพื่อนแฟนเก่าของคุณตอนนี้เลยนะกดสิฉันบอกให้กดไงกดกดอยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนนี่ฉันบอกให้กดไง
โอ๊ย อิงฟ้า โอ๊ยโอ๊ยทำอะไรของคุณเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยอิงฟ้าคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย คุณลบเขาไปแล้วจะให้ผมเพิ่มเพื่อนเขาเนี่ยนะฮู้
ไม่รู้แหละนั่นมันแฟนเก่าของคุณยังไงคุณก็ต้องเอาค่าเช่าบ้านกลับมาให้ได้ไม่อย่างนั้นคุณไม่ต้องเข้าบ้าน
โอ๊ย ถ้าจะให้ผมไปหากลับมาเนี่ย ผมก็ต้องกลับไปที่บ้านนอกอีก แต่ คงใช้เวลาหลายวันหน่อยอะ
เพราะมือขี้เสือกของฉันแท้ๆเลย เฮ้ยทำไงดีวะ ไม่รู้แหละยังไงคุณก็ต้องเอาค่าเช่าบ้านกลับมาให้ได้ ฉันให้เวลาคุณห้าวัน
เฮ้ยเออ ที่จริงผมก็ไม่อยากกลับไปหรอกนะ แต่ ผมจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละ โปรแกรมเที่ยวกับแฟนเก่าห้าวันสี่คืน น่าตื่นเต้นที่สุดเลย พี่มาแล้วจ้ะที่รัก
ไอ้ผัวโง่เอ้ยปล่อยให้เขาติดค่าเช่าบ้านนานขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย